ชั่นโชว์ สองพันยี่สิบห้า ลาอดิเรกพิซซ่า โอกาจูท่าช้างมาเลศและ
ขออีกหนึ่งรูปนะครับมาหนึ่งสอง
ฝ่ายบริหารก็อย่างที่ที่ทุกท่านจะได้เห็นอยู่แล้วว่าเรามีนโยบายในการจะขับเคลื่อนหนึ่งในหมวดใหญ่ของซอฟต์พาวเวอร์ก็คือเรื่องของแฟชั่น เรื่องของความผลักดันผ้าไทย และเรื่องของการที่จะผลักดันคนไทยไปสู่เวทีโลกในเรื่องของแฟชั่น เรื่องของความภาคภูมิใจในการใช้ผลิตภัณฑ์ของคนไทยเองนะครับรวมถึงในส่วนของภาคฝ่ายของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ global อย่างแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องด้วยนโยบายของ policy ของรัฐบาลของกระทรวงนะครับบวกกับพ่อแม่พี่น้องและก็ทุกท่านที่เป็นภาคเอกชน หากมีจุดมุ่งหมายเดียวกันมีการผลักดันแรงเดียวกันนะครับรับรองว่าการตอบรับจากวงการโลกก็จะเป็นไปถึงจุดนั้นได้อย่างแน่นอน
ท่านจักรพงษ์ตั้งสุทธิธรรม ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจากชุมชนทุกแหล่ง รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ทอมาจากทัณฑสถานหญิง เอามาเพื่อมาผลิตแล้วก็ออกแบบ แล้วก็ให้พวกเราได้สวมใส่กันนะคะ ในงานในวันนี้ถือว่าได้รับความร่วมมือทั้งจากภาครัฐและเอกชน และก็เป็นความภาคภูมิใจของพวกเรานะคะในเรื่องแฟชั่นผ้าทอ ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็สำหรับโครงการนี้นะคะ โครงการนิ่มซิตี้ X Believe
ด้วยที่เรามีการกิจกรรมตรงนี้และทอดยาวไปถึงตรงนู้นนะคะเพื่อให้ลูกค้าภายในก็คือร้านค้าของเรา แล้วก็ลูกค้าภายนอกก็คือที่มาของงานนะคะได้รับชมแฟชั่นโชว์ไปด้วย นี่คือการตอบแทนในฐานะของ landlord นะคะและอีกอันหนึ่งก็คือ
ปีเนาะได้มีผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านที่ร่วมเป็นสปอนเซอร์ร่วม support ให้กับพวกเรานะคะ อาจจะไม่ได้พูดชื่อเนาะตัว <laughs> แต่ก็ขอบคุณมากๆรู้สึกดีใจมากๆที่ทำงานนี้ก็ขอบคุณนางแบบที่จะมาเดินในวันนี้ล่วงหน้าด้วย ทุกคนสวยมาก แล้วก็สละเวลามาเดิน แฟชั่นโชว์นี้ด้วยกัน แล้วก็ทุกท่านที่สละเวลามาชมแฟชั่นโชว์สวยๆนี้ด้วยกัน
That's danger. That's danger. That's danger.
ปรบมือให้กับ นิ่มซิตี้ X BELIVE PREMIUM Charity Fashion Celebrity เชียงใหม่ ที่มาร่วมเดินแบบกว่า สี่สิบ ท่านด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอเสียงปรบมือ มีไหมคะใบเดียวและใบสุดท้ายเป็น Limited Edition มีเพียงแค่ใบเดียวในโลกใบนี้นะคะ ไม่ไปประสบพบเจอมอบให้กับคุณแม่อุษาเลยนะคะ เรียนเชิญนะคะ